มื้อ บวงสรวงเขาเชิญมากิน อ่า เขาใช้บวงสรวงให้เพิ่นหัวหมูเนี่ยเอาให้ไก่โตมาให้เพิ่น นะ เพิ่นมาร่วมมันก็มาร่วม
ว่าแต่เลี้ยงเพิ่นเนาะ
นะมาร่วมบุญนำเพิ่นก็ร่วมเฮ็ดไปที่สร้างไปสร้างเลี้ยงผี อ่าให้เขากิน อ่า
ครับ
เขาก็ได้ตามช่องไปล่ะ
ปู่บอกบุญไปเลยครับ
ได้สามตัว
บอกบุญเลยว่าแต่ละช่องที่แอดมินถ่ายทำอยู่นี่แล้วก็
อ่า
เอฟ ซี ผู้ใดที่เบิ่งช่องได้ก็ให้
อืม
ร่วม
ผล
ผล
อ่า
ไม้ผลหยังเนาะ
หมากรากไม้
ตาม
อืมครับ
ตามตามเบอร์ตามเบอ่ร์ก็ได้ตามเบอร์ตาม
ช่องตางๆได้
ครับ
เบอร์
ตามเบอร์ปู่เด้อ
เบอร์เบอร์ปูนะเบอร์เอาเบอร์มาเนี่ย
เบอร์มีบ่
บอกคันบอกไปจังซี่เพิ่นฟังบ่เข้าใจ
อาจารย์ ครับ
อ่าเพิ่นสิฟัง
อืม
เพิ่นกดฟังช่องอ่ะ สามรอบฟังปู่พูดว่าเบอร์อะไรวะ
ครับเอาเขียนเขียนเขียนมา
อืม
เอาพวกเฮาเฮาก็บอกคำหมากเนาะ
ชัดๆครับ
เคี้ยวหมากใช่ไหมครับปู่
<laughs>
เออ
ก็เลยไม่ชัดใช่ไหมครับ
เขียนชัดๆ
เออ
เขียน
ค่ะ
เพิ่นมา
เอาไหม
มันบ่ชัด
อืม
เคี้ยวหมากเนาะ
เอาเขียนมา
ปู่
เอาไหมเอา
ค่ะเนาะ
ปู่ปู่ต้องไม่เคี้ยวหมากครับ
ไหมเอาไหมย่าเอาเขียนนี่
ตัวนี้มันบ่ชัดปานใด
เพิ่นมา
เอาเขียนไหมนะเจ้าแค่เขียน
แม่น
สีน้ำเงิน
แต่ว่าความรู้สึกว่าคนชิงลุกนี่
ฮะ
งวดที่สามนี่โอ้ที่ว่าคือ
อืม
โอ้
เป็นเรื่องเขา
โอ้ปู่ขนคิงลูก
มันเบอร์ใด
มันคือเขา
ขนคิงลุกเลยเหรอครับปู่
นั่น
กระดาษกระดาษเท่านี้
ใกล้ๆคือมือเขาสิได้งวดสามสี่นี่เขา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 มานี่ ตามรักเสียกเอาเสียกออกมาใหม่มาทั้งไก่มาขังไปขึ้นคือจะอาทิตย์หนึ่งค่อยเขาเลย
เขียนเขียนเขียน
วิญญาณมันจะหาตัว
อืม
วิญญาณมันจะหาหม่องเลย
สุภสินเขียน
วิญญาณผีน่ะบ่
คันคันบ้านมาท่านเผาสิตายสิคันบ่เผาออกบ่ใหญ่ไปวัดนี่ก็คือแบบว่า
แปดสี่บ่
อยู่หันเด้บ่บ้านเด้
อืม
เขาบ่สวย
แปดสอง
คันเอาไปเบิดแล้วก็สิ หาเสียกอยู่กับเสียกคันเผาเบิดเลยประมาณเลยไปเรียนร่อนไปเลย
ข้างใต้
อืม
คันเขาเผาจะเสียกมาหาเสียกนี่ล่ะมันมาถึงที่อยู่กับเสียกไม่มีแม่
เอามาหมด
เออคันอยู่บ้านมาเผากับบ่พาไปสวดกับอยู่หันน่ะคนก็สิตายเด้ คนก็เป็นเด้ มีฝากบอกนะบางทีคนที่มีคนที่เคยผูกคอตายที่บ้าน
อ้าว
มีปากกาใหญ่เขียน
ถ้าไม่สวดปั๊บอ่ะ
ผู้ใดเคยผูก
เป็นเด้
ใครที่ผูกคอตาย
ก็คือว่าเชือกเส้นใหม่เนี่ยมา standby รอแล้ว แต่ว่าต้องทำเชือกเส้นนี้ให้ครบห้างวดก่อนใช่ไหมครับปู่
ใช่ใช่ใช่เสียเข้ามาอยู่
ครับ
เขาส่งไปรษณีย์มาเลยบ่ปู่เสือก
อืมตาพัดตาพัดถือมาเนี่ยมาเสียจักเสียกมาแต่ซ้ายมันถึงเถื่อนไปน่ะ
ศูนย์เก้าแปด
เสือกหลายหลายบ่ปู่
เอาเสียกมาถวายปู่นะเสียกมา
<laughs>
ถวายเงินไม่สิถ้าจะเสียกกันหมดแล้วนะ
ถวายแต่เชือก
ทำไมทำไมแต่เชือก
เงินบ่ถวายจักเที่ย
เก้าแปดสี่เจ็ด
เสียก ถึงเสียกถึงอันนั้น
อัน ค่ะ
เออ
ข่าวโอ้ยเอาอะไรเนาะมันยังจะมาจากไหน
แปดสอง
อืม
เสียกเนี่ย
อืม
ห้าสาม
บ่แม่นถวายเงินเดะถวายเชือกว่าติยามเลขเข้า
อืม อืมเสียกกับมา
จักมาแต่ไสว่าติ
เสียกเลยเออแม่น
แต่ว่าเชือกนี่ห้าม ห้ามผ่านพิธีเอาเลขแม่นบ่ค่ะ
เสียกนี่ห้ามผ่านไปที่มาเอาเนี่ย
ซั้นมันสิบ่คิ้ว
หาตัวยังบ่
แม่นคือใหม่ๆแห่งดี
ค่ะ
ใหม่ๆแห่งดี
ศูนย์เก้าแปด
อืมใหม่ๆแห่งดีแต่ว่าคันผ่านมาแล้วบ่เอาครับ
สี่สี่เป็นใส่ตัวบ่แม่นบ่แม่น
อันที่ว่าไปขึ้นนั่นน่ะบ่เอา
อื
ศูนย์เก้าแปด
เนี่ย
ม
คือต้องเอามาโดยที่ว่าเออไม่ได้เฮ็ดเจีย
สี่เจ็ด แปดสองสามห้าสาม
ได้ แห่งดี
อืม
แปดสองสามห้าสาม
บางคนเอาไปบ่ได้เอาออกเด้อ
นี่ตัวที่สาม
บ่เลย เคยมี บางจำนักบางอันว่าโอ้ยเอาไปแล้วโอ้ยไม่อยากให้ไปดอกเอาไปแล้วบ่ออก
อืม
บ่ออกเอามาให้เฮาเฮ็ดบัดนี้
อืม
บัดออกบัดนี้
อืม
ผม
มันอยู่ที่คนเอาเนาะปู่
มาขอบูชาขึ้นเนี่ยเพิ่นมานี่อยู่ใกล้ๆนี่
อืม อืม
บ่ออกจากเสียเฮ็ดเอามาจนเพิ่นตายผู้ออกมาเสีย เลยมาให้เบิ่ง มาเฮ็ดให้เบิ่งเผาเอ้ย
คือ
เจ็ดแปด
เผาไฟปึ๊บลนไฟปึ๊บเลยแล้วออกเลยอีหลี มันได้ออก
อืม
เจ็ดแปด
ปู่เพิ่นสิมีวิธีเอาเนาะ
สองสาม
แม่น
ค่ะเนาะ
อืมมันมีเสียงมีเส้นน้ำมันตัวพวกนี้
แม่นเรามีเสือกไปเฮ็ดเองก็บ่แม่นคือปู่เดะเนาะ
อืม คันบ่ออกแทนมีผ้าขาวปูผ้าขาวปูปึ๊บผ้าแดงปูปึ๊บถวดแดงจึ้งครึ่งตัวตัวเดียว
อ
โอ
น้ำขึ้นื
ม
้
น้ำขึ้นสีแดงเลยเด้ผ้าขาวปูปั๊บนี่ผ้าแดงปูปึ๊บ
ขึ้นผาได้บ่ปู่
เสียกวางปึ๊บถวดทับเสียกอยู่นี่มันจะแดงขึ้นเจ
เก้าเขียนลงไป
อืม
ริญขึ้นได้ยังไง
หกสองห้าแปดสอง
โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอครับปู่
บ่ไม่ได้บ่เอาแสงไฟไฟแสงสีหยองอย่างเดียวมันจะแดงจึ้งครึ่งเลยน้ำขึ้นน่ะ ขึ้นจึ้งครึ่งเป็นแดงแดงขึ้นมาเกี่ยงพระทานน่ะ
ค่ะ
ตัวเลขเหรอครับ
แม่น
อืม
อืม
เขาจะเขียนจากศูนย์ฮอดเก้านี่ ไปได้ คันมันให้ตัวใดนี่นี่มันจะขึ้นแดงจึ้งครึ่งหมดเลยให้ปากขาวเขาจะทับไปเห็นนี่
แดง
แดงขึ้นตัวตัวปากกาแดงนั่นด้วย
แดงจึ้งครึ่งเลยเหรอครับปู่
แม่น ขึ้นมาได้เด้อ
โอ้
ที่หนึ่งเมื่อที่สองคือผูกข้อผูกข้อผูกไม่ออกนี่แหละผูกข้อ
แต่ละช่อง
มุดเจ้าม่านบ่ผูกข้อเจ้าสวนเลย
<laughs> โอ้
ผู้ผูกก็จะบอกเลยเดี๋ยว ยันเขานั่นเขามันเนาะ
จะแม่น จะแม่น
ปู
อย่างนั้นจะแม่นเหรอครับปู่
ปูปูปูนิมนต์จับจังซี่ให้นะครับต่ำๆใส่หัวเขาไว้
ผู้ใดสิ ฮะ
เอาลงครับ
งวดนี้ผู้ใดจะเป็น
เป็นแนวทางเท่านั้น
เดี๋ยวไปทั้งพุ่นเด้อพุ่นโจกใจ
พิธีกรฮะ ฮะ งวดนี้ผู้ใดจะเป็นนั่นอันนั้นให้ผู้
เอาลงลงอีกครับปู
เอาลงอีก
เป็นเป็นสื่อสารให้ผู้มาให้ผูกคอเลยเดี๋ยว
ปูเอาลงอีกหน่อยนะครับ
ว้าย
หือสื่อสารแบบใด
เออมันโอเค
เออ
จะสื่อสารยังไงล่ะปู่
ครับ
กับ
เบอร์
<laughs>
ผูกคอสวดนี่เนาะ
โทร เบอร์
โอ้ยผูกคอ
ผูกคอสวด
โทรปูนะครับ
สวด
โอ๊ย เป็นตาย้านปู่
เบอร์โทรนะครับข้างล่าง
อืม
อืม
เบอร์โทรปู่
เป็นต่ำล่าวเด้อพี่น้อง
เอาวันนี้มีตำลาวไป
ตำ
ครับเบอร์โทร
ก่อนเนาะ
ลาว
ปู่นะครับ ข้างบน
หกห้าหกสองห้ากับ
อืม อืม
แปดสอง นะคะ ตำลาว
พยายามมักสองมักหนึ่งก็ได้เอาเลย
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยว
เบอร์โทรศูนย์เก้าแปด
หก
สี่เจ็ดแปด สองสามห้าสามครับ
อ่า แม่น
เบอร์โทรปู่
ครับ
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี นะ แจ้งข่าวพี่น้อง เอฟ ซี คือมืออื่นปู่สิทำพิธี ถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากร่วม
อืม มา
กับปู่กับเบอร์โทรตามนี้ครับ
เดี๋ยวตามนี้เลย
ครับตามนี้เลยครับว่าต้องไปผ่านแอดมินนะครับ
มาร่วม หรือผู้ใดเห็นแล้วมีเบอร์โทรตรงก็โทรตรงมาร่วมหรือว่าแต่ดูที่ตามช่องก็แต่บ่ชัดเจนนะ
ค่ะ
ครับ
โทรมาเลย
ก็โทรตรงปู่ทันทีเด้อค่ะพี่น้องคันสนใจ
อืม บางเทียคนบ่ได้ยินบางเทียบ่ได้ยินเสียงคำเว้าบาดสิมั่วมั่วบ่รู้ว่าไปบ่ซักบ่ชัด
ปู่ ปู่ ปู่หันมาทางนี้หน่อยครับปู่
อ่า
ค่ะ บางเที่ยฟังบ่ชัดเนาะค่ะเนาะ
เอาลงต่ำๆกันเลยปู
ต่ำๆเลยปู่เด้อ
ครับ
เพราะว่าปู่เพิ่น
แต่
ค่อยๆไป
เคี้ยวหมากไปนำมันก็เลยบ่ค่อยรู้ยิน
ว่าเรื่องมันนี่ เรียกเสียกนี่แต่ว่าสิเอาแน่นอน
เปลี่ยนเวลาเนาะค่ะปู่
คันขึ้นคือเก่าปั๊บ โอ้ยมันสิแม่นตัวเก่าจังซี่นะคือแบบกว่าเก่าน่ะสิชัดคือเก่า
อืม
ออกไป
เฮ็ดเบิดมือก็จนว่าออกตัวเก่า อืม
จนฮอดเวลาออกแม่นบ่ครับปูที่ผ่านมา
แม่น
อืม
แม่นดึกไม่ใช่คนละมื้อ
งวดที่แล้วนั่น ศูนย์เก้า
อืม
มื้อสุดท้ายเนาะ
งาน
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ไหนปู่หันทางนี้นิดนึงครับปู่มองไม่เห็นเลยครับ
อ่ะไปเรื่อยๆค่ะปู่
อ่า
จบจาก ภาคนี้เลยภาคสองต่อ
มีภาคสองอีกเหรอครับปู่
ภาคสอง
มีภาคสองบ่ครับ
อ่ะเซ็นไหมบ่ปู่
ภาคสองเห็นไหมเลย
โอ้เส้นไหมเส้นไหม
โอ้ ย
มีฝากสอง
เป็นผู้หญิง
เขาส่งแต่เสือกมาให้
เป็นผู้หญิงแบบ
โอ
โอ
อุ้ย
้
โอ
น่าละแห้งค้รั้งบัน
้
เสือกมาทางไปรษณีย์
ส่งส่งส่งจากนั่นแหละส่งจากภูเก็ตนั่นแหละ
อืม
ตอนนี้กำลัง
ส
โอ้
ขึ้นเคอรี่มาอยู่
าธุ
อืม
กำลัง
อ่ะเลื่อน
อุ้ยบาดนี้
ขึ้นเครื่อง
ไปเลยครับปู่ครับ เสร็จแล้วครับปู่ไปทางอื่นเลยครับปู่
กลับไปทางอื่นนำค่ะคุณทางคุณนำ
มาทางนี้เนี่ย
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว
อืม
ตั้งนั้นบ่ทันได้
อืม
ค่ะ เปลี่ยนเวลานะคะปู่ใจดี
เอาให้โศกให้โศกเด้อโศกเล่าอย่างอื่น
สาธ
โอ้ยตัดแบบไหุนนะ
ปู่ใจดีเลื่อนเวลาให้เป็นพรุ่งนี้
อืม อืม
พิมพ์ว่ารอไว้เกียบว่าบ่มาหาปู่ตัวนี้
พิมพ์รอไว้นะครับ
อ่ากินแตงโมก่อน
กินแตงโมก่อน
อ่าโอ้ปู่
ไปไปพักมานั่นนั่นนั่นหกศูนย์
ไว้
นั่นเป็นอย่าง
นั่น
แตงโม
อีก
หลุดปากแล้ว
มาดูมาดู มาดูดู
เดี๋ยวนะปู
หกศูนย์ว่าซั่น
เป็นอย่างปูเอียง
ปูอย่าบอกนะปู
มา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 
ไหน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 
จับ
แตงโมแตงโม
โอ้
แตงโมไม่บอกไม่บอกเด็กวะ
หกศูนย์หกสี่ปูนี่
แตงโมก็บอกเลข
บ่มันหกหนึ่งติปู
แตงโมบอกเลข
หกศูนย์ว่าซั่น
นี่เมียเอาก็เป็นเลขอะไรวันนี้เมียเลขหกศูนย์
ตัวไหนครับปูตัวไหนครับ
ตัวไหนปูตัวไหน
นั่นไหมหกหนึ่งหรือหกสี่ปู
หกสี่หกสี่
ฮะ
หกสี่
หกสี่
หลุดปากออกมาพี่น้องป้าดพระเจ้ามาหุ่มคัก
หกสี่
ตัวไหนครับ
หุ่มแน่แท้
พี่น้อง
ปู
นี่หกสี่
ใช่ปู่
โอ้
ปูปูเอาจะยกขึ้นสูงครับ
อันนี้เป็นหก หกสี่
อุ้ยแตงโมก็ออก
ก็แล้ว
แตงโม
ถ้านี่เลยบ่ได้
หกสี่หกหนึ่งก็ได้เด้อครับ
หกสี่หกหนึ่งอะไร
อืม
หลุดปากเลยครับปู
โอ้นี่แม่มันจะเป็นแตงโม
ปู่เอามายื่นมาทั้งพีนะคะบอกโม่หกสี่ว่าซั่น
เลยบ่เห็นละพี่น้องเอ้ย เอาตามปูเด้อพี่น้อง
เห็นบ่น้อค่ะหก
หกสี่
หกสี่หกสี่
สี่
หกสี่ครับหกสี่
เอาไปใส่ครับปู
อืมเอาไปเล่าลองดู
ไปตำเล่าวะครับ
ไปตำราปะครับ
ไปตำลาวเนาะเลขลาวหกสี่
อยู่ใส่ปูตัวเลขปู
นี่เนี่ยขาจะพันนี่เนี่ย
ตัวไหนครับปูตัวไหนครับ
อ่า
มันอยากแตงโมเลยมันบอกเลยไหม
แตงโมบอกเลข
แตงโมบอก
หกสี่หกสี่
ตำเล่าวตำเล่าว
ว่าหกสี่กับหกหนึ่งแหละพี่น้อง
เอา
อืม
เป็นได้สองอย่างครับ
บ่เห็นปู
โทรศัพท์ใครครับ
บางกล้อง
อืม
หกสี่บ่ปู่ตำลาว
มาอีกแล้วมาแล้วช่องมาอีกแล้ว
เออน่ะน่ะ
ค่ะตำลาวห้กสี่นะคะ
โอ
วันนี้
ปูเอาลงอีกสักนิดได้ไหมครับ
มาอีก
ปู่เอาลงเห็นเห็นหน้า
เดี๋ยว
ปูขอ
ปู่
มันเห็นหน้าปูเลย
ในปูว่าท่านใด
จ้ะ จ้ะปู่เพิ่นบ่ให้ทายเห็นหน้าเห็น
เอาทางนั้นก่อน
โอ้เดี๋ยวผมจะเห็นนี่นี่
ตาเด้ อพี่น้อง
อาจจะเป็นสามเป็นเป็นสามเป็นสี่ก็ได้เนาะเนาะ
ค่ะ
มันมันมันงอเนาะ
เลขอะไรครับปู
ตัวไหนครับตัวไหนครับปู
ตัวใดค่ะปู่ย้ำอีกแน่ค่ะ
ก็เอาตีเอาตีสามตัวซะเนาะ
อ่า
ตีสาม
อันเลขว่าท่านใดเด้อค่ะเด้อ
สามตัวสามครับสามตัว
มีแต่เลขลาวเนาะค่ะมื้อนี้
เอาสี่หก หกสี่สามไป
ผมผมทายว่า
หกสี่
หก
แล้ว
สาม
สี่สาม
นี่
นี่นี่สิ่งนี้มีเลขสาม
บัดนี้หกสองห้าเอาบ่ปู่
หกสองห้าก็เอาแต่ว่าคนสองคนมักนะ
โอ
เงี้ยไป
อืม
สองหางสองหางสองหาง
้
สองหาง
ตำลาว
เอาตามเสียงปูเด้อพี่น้อง
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
บู
ตัวใดปู่ตำ
๊ยละ
ตัวไหน
ลาว
แห้งคักบานนี้ไม่
ก็ครับ
งบน้อยคอยนาน
ต้องกลับ
เออ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ตัวไหนปูไม่ต้องกลับ
หกนี่แหละ สี่สามหกสามสี่
หกสี่สามหกสามสี่ไม่ต้องกลับครับ
อืม แมนทนทนเลย
ตำลาวคืนนี้นะคะ
ลาวเด้อ
ปูขออนุญาตครับ
ขึ้นหน่วยบักโม่เนาะปู่เอาลงอีกจักหน่อยก็ได้ค่ะเอ
เอาตามนี้ครับ หกสี่สาม
อนี่มันขึ้น
เออ
สามสี่
อันนี้ก็
หน่วยบัก
หกครับ
สามอันนี้คิดว่าสามอันนี้เป็นหกอันนี้เป็นสี่นี่
โม่
ครับ
ครับ
ค่ะค่ะวันนี้ใครจะไปตำลาวนะคะ
ครับ
มือนี่นะครับพี่น้องครับมือนี่
มือนี่ละ
ขอย้ำจักรอบนะครับตัวไหนครับปุ๊บ
ค่ะฟังเอาเด้อฟังเอา
หก สามสี่หกสี่สาม
จ้ะ
ปูขอมาทางนี้นี่ปู
หก
บักโม่บอกหวย รวยทุกคน
ตัวไหนขอปู
หกสามสี่หกสี่สาม
ตัวใดก็ปู่
แตงโมบอกหวยรวยทุกคนสีแดงจึงครึ่ง
ตัวไหนครับตัวไหนครับตัวไหน
หกสามตัวหกสามสี่
โอ้
สี่หกสามแตงโมบอกหวยรวยทุกคน
ฟังไว้เลยครับพี่น้อง
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
อ่า
แตงโมบอกหวยรวยทุกคนว่าซั่น
ทายโดนบ่ได้ครับพี่น้องก็สิถือกหนาปู
ว้าย
โอ้ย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 
ออกแค่ออกแค่
โอ้ย
แค่ออกแค่
ออกแค่ออกแค่
อ่า
บ่แม่น บ่แม่นสิออกแล้วบ่
โอ้ย
อืมเอาปากกาไป
หกสี่สาม
เทิงมวนเว้ย
อืม
กับหกสองห้าเนาะ
พรุ่งนี้นะปู่เนาะเลขเชือกนะครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนมาเป็นพรุ่งนี้เด้อบอกบอกบอกเด้อพรุ่งนี้เด้อพรุ่งนี้เปลี่ยนมา
พรุ่งนี้พิมพ์รอไว้เอฟ ซี ครับผม อืม
อ่า มื้ออื่นจั่งสิเอาเลขเชือกบัดนี้มีแต่เลขลาวเนาะค่ะ
เขาย่านซื้อเขาย่านซื้อเลขบ่ได้
ตำลาวเนาะค่ะเนา
ครับ
มันโดน
ะ
เออเอามืออื่น
สี่
ใส่มือ
มืออื่น
ตัวใดก็ปู่ เอฟ ซี ว่าตำลาว
จำได้ไหมนะปู่
หกสี่สามหกสามสี่
หกสี่สาม หกสามสี่ขึ้นอยู่หน่วยบักโม่เนาะค่ะเนาะ
เขียนใส่เขาเขียนเขียนใส่เขานะเขียนใส่คนนะ
อ่า
หกสี่สามหกสามสี่นะปู่เนาะ
จากแล้ว
มันๆเนาะค่ะ
ครับผมเป็นแนวทางนะครับ
ตำลาววันนี้หกสี่
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ แนวทางปู่นะครับผม ชุด ตำลาววันนี้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผม ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ